ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้ร่วมชะตากรรมเกิดแก่เจ็บตายที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ พบกันยามเช้า ตาก็บวมก็เลยสวมแว่น นะครับ อาจจะมอง ยังไงยังไงอยู่ แต่ด้วยความห่วงใย พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศที่ส่งกำลังใจมาช่วย กันอย่างมากมายให้กำลังใจ ก็เลยถือโอกาสมาพบปะยามเช้าก่อนที่จะเริ่มภารกิจ ออกพื้นที่เพื่อสนับสนุนสสพรรคเสรีรวมไทยเขต7นครศรีธรรมราชและก็ทุกเขตนั่นแหละครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นนายกรัฐมนตรี หรืออย่างน้อยที่สุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เหตุที่ผมยังมาออกพูดอยู่เช่นนี้เนี่ย ก็เพราะผมมั่นใจว่า ผมไม่มีเจตนาร้ายทำลายประเทศชาติ ทำลายความสามัคคีในหมู่ประชาชน ถ้าผมจิตคิดไม่ดี ผมจะหลบลี้หนีหน้าไม่ออกมา ใช้วาจาทำลายสังคม เหมือนหลายหลายคนสสหลายคน นะครับ ล้วนแต่การศึกษาดีชาติตระกูลดี ฐานะดีเป็นเศรษฐี แต่เขายังใช้ ความไม่ดี นะครับ มาย่ำยีประเทศชาติประชาชนไปสนับสนุนคนที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม ให้เป็นผู้นำประเทศ ผมไม่เข้าใจว่าเจตนาพวกเหล่านั้นเนี่ย เขามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรเขาได้คำนึงถึงความตาย ถึงวันจบสิ้นชีวิตหรือไม่ ยากครับ ดังนั้นนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ผมจะช่วยพรรคเสรีรวมไทย แต่การเลือกตั้งครั้งต่อไป ถ้าผมยังมีลมหายใจ นะครับ หลังจากจัดตั้งมูลนิธิเสร็จ วันที่ 21 มีนานี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมูลนิธิแก้ไขอาชญากรรม และความยากจน เพื่อลด การสูญเสีย ของพี่น้องประชาชน เพราะอาชญากรรมเนี่ยมันกระทบกับทุกคน ทั่วประเทศทุกเพศทุกวัย แต่ละปีทางรัฐบาลทุ่มงบประมาณเป็นจำนวนมาก เพื่อแก้ไขปัญหาอาชญากรรมแต่ว่าไม่สามารถจะหยุดยั้งได้มีแต่เพิ่มทวีคูณ เงินภาษีพี่น้องประชาชนสูญสิ้นไปอย่างมากมายไปกับการปราบปรามจับกุมคุมขังประชาชนสร้างคุกตารางสร้างผู้พิพากษาสร้างตำรวจ ออกมาตรวจตราแก้ไขเรื่องนี้แต่คลี่คลายไม่ได้ เขาก็แก้ไปอย่างนั้นแหละครับ การจะตั้งมูลนิธิแก้ไขอาชญากรรมและความยากจนคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาที่มันถูกต้องว่ามัน เกิดขึ้นมาจากอะไร อาชญากรรมเนี่ย เอาที่ต้นเหตุ อาชญากรรมไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะ โจรธรรมดา ข้าราชการทั้งน้อยใหญ่นักการเมืองน้อยใหญ่ อัยการทหารตำรวจศาล รัฐมนตรีสสสวล้วนแต่ประกอบอาชญากรรมกันทั้งสิ้น นี่แหละครับ นี่คือปัญหาที่ฝังตัวแฝงอยู่ในสังคมนี้ อย่างที่ตำรวจออกหมายจับสวทรงเอ เกี่ยวกับการค้าอาวุธเกี่ยวกับการฟอกเงิน สถานที่ ตั้งพรรคการเมืองดัง ก็เป็นสถานที่ของสวทรงเอไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินได้มาถูกต้องรอบคอบชอบธรรมหรือไม่ ก็พี่น้องคิดดูเถอะครับ และเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะไปเปิดโปงชูวิทย์ก็เปิดโปงโรมบอกว่ามีนายตำรวจระดับพลตำรวจเอก กว่าจะได้เป็นพลตำรวจเอกได้เครื่องราชได้พระราชทานยศแต่ยังคิดคดทรยศต่อประเทศชาติ พลเอกก็เหมือนกับหมาตัวนึงละไม่มีคุณค่าหาเหวอะไร สังคมมันเสื่อมโทรม ถึงขนาดนี้ ถ้าเราไม่มีองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ย สร้าง ประชาชนคนในชาติให้ตื่นรู้ ลุกขึ้นต่อสู้เรื่องนี้ มันก็ยังคงวงเวียนอยู่เช่นนี้แหละครับ แก้ปัญหายาก เขาออกหมายจับสว ซึ่งแต่งตั้งมาจากคสช.หัวหน้าการแต่งตั้งสวก็คือป้อม นาฬิกาเพื่อนน่ะ มีนาฬิกา25 เรือน ไปส่งปปช.ปปช.ก็คือลูกน้องของป้อม บอกว่าไม่มีมูลแต่พอเจ้าของนาฬิกาตายเสียชีวิต ซึ่งป้อมอ้างว่ายืมมาจากคนนั้นละ ปรากฏว่าในกองมรดกเนี่ยของคนตาย ไม่มีนาฬิกาแม้แต่เรือนเดียว แล้วไอ้คน ที่ไปเป็นลูกน้องไปเป็นหัวหน้าพรรคป้อมนี่ ยอมรับให้หัวหน้าพรรคสะบักสะบอมเช่นนี้หรือ ป้อมวิเศษวิโสอะไร มีภูมิปัญญามีอุดมการณ์มากมายมากอย่างนั้นหรือที่พวกคุณเป็นข้าราชการใหญ่เป็นนักการเมืองใหญ่ยังไปสนับสนุนคนเช่นนั้น ให้ขึ้นเป็นผู้นำประเทศมันทุเรศเส้นดีเลย เลือกจุดยืนก็ไม่ถูกต้องเพราะมึงบกพร่องทางศีลธรรม ผมคงจะพูดเช่นนี้ ไปจนตายแหละครับเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนไม่ได้หรอก พูดบท นักบูนี่ ดาวร้ายมันก็เป็นดาวร้ายจนเหมือนกับดารานั่นแหละ มันเจ็บปวดหัวใจเป็นอย่างยิ่งครับผมเนี่ยผมเลือก ชีวิตเดิน ในสิ่งที่ถูกต้องพอรู้ว่าขาดตกบกพร่องผมรีบเข้าร่องเข้ารอย แต่พวกนั้นเนี่ยใช้ภาษีประชาชนมีอำนาจบาตรใหญ่ สั่งข้าราชการได้ แต่ไร้ศีลธรรม แล้วทีนี้ยังไงล่ะปปช.พอป้อมไม่มีนาฬิกาเนี่ยสสก้าวไกลก็เขาให้ ทำเรื่องใหม่ว่าทำไมในเมื่อกองมรดกไม่มีนาฬิกาเนี่ย ป้อมแจ้งเท็จใช่ไหม ไม่มีใครสืบสาวราวเรื่อง แย่มากๆครับสังคมนี้ ผมด่าอยู่เช่นนี้ เกิดมาอีก10 ชาติด่าไปก็มาแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นการตั้งสถาบันพัฒนา เยาวชนคนสร้างชาติหนึ่งอีกหนึ่งในแขนงของมูลนิธิแก้ไขอาชญากรรมและความยากจนผมมั่นใจว่า คงจะผลิตเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะครับ ให้มีคุณภาพคู่คุณธรรม เพื่อไปเปลี่ยนผ่าน ในรัฐบาล ในสภา ทั้งท้องถิ่นและระดับชาติเปลี่ยนผ่านศาลทหารตำรวจทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กฎหมายจะมีความขาดตกบกพร่อง แต่ถ้าได้กลไกที่ดีคนที่ดีเข้าไปอยู่ในองค์กรเหล่านั้น ก็สามารถที่จะ ทำให้เกิด ประโยชน์ขึ้นอย่างมากมาย นะครับ ตัวกฎหมายนี่มันก็ไม่มีอะไรมากแต่คนบางทีกฎหมายดีแต่คนไม่ดีเข้าไปอยู่ในองค์กร ก็เลยมันเป็นเรื่องที่พิกลพิการอยู่เช่นนี้ สถาบันพัฒนาเยาวชนคนสร้างชาติรายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็ค่อยเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนี่คือเรื่องของผม หลังจากตั้งมูลนิธิเสร็จแล้ว นะครับตอนนี้ผมก็ย่างเข้า60พ่อผมมรณภาพอายุ89ถ้าผมไม่ตาย ซะตอนนี้ ถ้าอายุยืนใกล้ๆคุณพ่อก็น่าจะอยู่ได้สักอีก20 ปี ไม่ใช่ว่าแก่เพลามาเท่ามะละกออย่างที่หลายๆคนแถวจังหวัดตรัง ดังนั้นเนี่ยผมจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติประชาชนอย่างมากมาย ทีนี้ ก็ได้เรียนให้พี่น้องทราบเลยว่ามูลนิธิจะเอาเงินมาจากไหน เพราะมันต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก ผมได้จัดตั้งบริษัทดีเลิศพลัสจัดจำหน่ายผงซักฟอกทั่วประเทศจ้างเขาผลิตแบรนด์ดีเลิศพลัสในนามจอมพลปฏิวัติเพราะผงซักฟอกทั่วประเทศ 20,000 ล้านต่อปี 20,000 ล้านที่พี่น้องบริโภคเนี่ย บางบริษัทก็ตั้งมาทำลายสิ่งแวดล้อมหาแต่กำไร แต่ทำลายสังคม บริษัทนี้จะใช้ผงซักฟอกที่ดีที่สุดกำไร 50% มอบเข้าไปในมูลนิธิแห่งนี้ เพื่อมาช่วยเหลือค้ำจุนสังคม นี่คือเป้าหมายครับ และหลังจากนั้นผมเองเนี่ย ก็ได้ตั้งใจไว้ตั้งยาวนานแล้วนานมากแล้วเคยตั้งพรรคการเมืองมาตั้งแต่อายุ 35 สมัยทักษิณตั้งไทยรักไทยผมตั้งพลังสามัคคีแม้จะถูกยุบ แต่ผมก็ไม่เคยสูญสิ้นอุดมการณ์อย่างนั้นเป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราชสีห์ครั้งนี้ถ้าผมไม่มีบุญคุณ ถ้าท่านเสรีพิสุทธิ์ไม่มีบุญคุณกับผมอย่างล้นหลาม ผมก็คงจะจัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติเสร็จแล้ว พอดีผมก็สำนึกในพระคุณท่านเสรีว่าท่านเป็นนายตำรวจชื่อตรงตรงฉินผมจะต้องมาเป็นพลังสำคัญในการผลักดันท่าน ก็เลยหยุดยั้งการจัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติเอาไว้ก่อนส่งท่านให้ถึงเป้าหมายก่อนแล้วผมก็มาไล่ล่าฝันของผม หลังจากเลือกตั้งครั้งนี้เสร็จสรรพผมก็จะจัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติเช่นเดิม ไม่ได้หวังเป็นสส เรื่องจิ๊บจ้อย แต่หวังเอาอำนาจหน้าที่ของหัวหน้าพรรค เดินไล่ล่าขุดคุยไอกระบวนการโกงกินชาติทุกกรณีเอาโกงอย่างเดียว เศรษฐกิจอย่างอื่นคนอื่นก็ว่าไป แต่ผมมั่นใจว่าถ้าตัดกลไกโกงออกได้งบประมาณพี่น้องประชาชนเหลืออย่างมากมายที่จะมาเพิ่มสวัสดิการ ให้กับพี่น้องประชาชนดังนั้น ถ้าผมไม่ตายฟรีสักเดือนสองเดือนนี้ พรรคปราบปรามโกงชาติเกิดแน่นอนเลือกตั้งสมัยหน้านครศรีธรรมราช ผมจำเป็นต้องประกาศไล่โจร โค่นกังฉินออกไป นี่คือจิตเจตจำนงอย่างตรงต่อไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อเป็นบรรทัดฐานว่าการเมืองที่ถูกต้องต้องทำอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นทางใครทางมัน ผมต้องเข้าสู่กระบวนการตรงนี้เชื่อผมทุกตัวถ้าพี่น้องเห็น เขียนว่าปราบปรามโกงชาติปราบปรามโกงชาติเตรียมจัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติจัดมาแล้วครั้งหนึ่ง ได้ชื่อจากกกต.เรียบร้อยแต่มาติดโควิดรอบแรก ประชุมพรรคไม่ได้เขาห้ามประชุมพรรคก็เลยหมดอายุไปมันมีแค่ อายุแค่180วัน จึงเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ ผมจะได้เป็นอะไรหรือไม่ชีวิตนี้ผมไม่ต้องการอะไรแล้ว แต่ต้องการให้ประชาชนคนไทยสำนึกชั่วสำนึกตัวรู้ดี อย่าอยู่แบบตัวใครตัวมัน เมื่อมีอำนาจ ก็อย่าบ้าอำนาจอย่าตวาดประชาชนเหมือนไอ้คนคนนั้นเมื่อวานที่ราชบุรี ประชาชนไปชู3 นิ้ว เสรีภาพเสมอภาคพราดลภาพเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะข้อที่3พราดลภาพ ให้พี่น้องประชาชนทุกคนรักกันแบบฉันพี่น้องปรองดองสามัคคี เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างยิ่งแต่พากันรังเกียจเดียดฉัน ประเทศมันก็เลยพาแล้วพันละวันอยู่อย่างนี้ไง ประยุทธ์จะเป็นจะตายหา เขาไปชู3 นิ้วตำรวจขี้ข้าตำรวจสุนัขรับใช้ มึงก็จะเป็นจะตายหวังแต่เงินเดือนหวังจะได้เลื่อนขั้น ไอ้ชิบหายมองประชาชนเป็นหมูเป็นหมาลากป้าน่ะ เขาพูดกันมามากแล้วล่ะ ตำรวจต้องมีจิตวิญญาณสิพวกมึงน่ะพวกคุณน่ะ มีเงินเดือนมีสวัสดิการดีวันหยุดก็มี ไอ้อัปรีไหนมาเป็นนายกพวกมึงก็อยู่ได้ แต่พี่น้องประชาชนคนธรรมดาถูกกฎหมายลิดรอนสิทธิ์ต่างๆนานา อย่าพาแต่ตัวรอดสิเห็นประชาชนเป็นศัตรู มึงกลัวประยุทธ์จนถึงขนาดนี้เหรอประยุทธ์พ่อของพวกมึงเหรอ ตายห่าเลย มันย้ายไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็เงินเดือนมึงเท่าเดิม ไม่ใช่ว่าทำงานเอาใจนายชิบหายลากถูประชาชนเนี่ยมึงลอกมาลากจอมพลดูสิ มึงโดนแน่ มึงต้องให้เกียรติเคารพสิทธิประชาชนด้วย ผมไม่อยากจะใช้คำพูดแบบนี้กับเจ้าหน้าที่เลยเพราะเขาก็คือประชาชนคนธรรมดา เขาก็ปุถุชนคนหนึ่ง แต่ประยุทธ์มันเหยียบย่ำซ้ำเติมประเทศชาติมา8 ปีพวกมึงก็ยังเป็นขี้ข้ารับใช้ถวายหัวไม่เคยกลับตัวกลับใจทั้งที่ประยุทธ์มันจะหมดอายุไขอยู่แล้ว เพราะมีข้าราชการอุบาทชาติชั่วเช่นนี้ประเทศมันจึงเป็นเช่นนี้ไงจำเป็นเจ้ามีจอมพลปฏิวัติ ประทับใจคำพูดท่านเสรีเมื่อวานเนี่ย ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าท่านพูดอย่างนี้นี่ ไปอยู่ปากใต้จะโดนม.116 โดนปรับทัศนคตินะ ท่านเสรีบอกว่ามา ใครจะกล้ามาปรับทัศนคติมาผมก็ยิงแม่มาเลย นะครับ มันไม่ได้ เราเชื่อในสิ่งที่เราทำถูกต้องนี่มึงจะมาจับไปปรับทัศนคติให้เชื่ออีกแบบเชื่อได้ยังไงเชื่อแบบจันไรเหมือนมึงนี่ นะครับผมก็เช่นกันแล้วนึกว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าใครมาเชิญไปปรับทัศนคติผมบอกว่ามึงจับกูยิงทิ้งเลย กูจะไม่พูดตามที่มึงบอก มันเป็นเช่นนี้ไงผมเนี่ยไม่ใช่ว่าก้าวแต่ผมเจ็บปวดรวดร้าวแทนประชาชนที่ประเทศมันพิกลพิการเนี่ย เพราะข้าราชการเนี่ยมือไม้ให้กับคนชั่ว โมโหตั้งแต่เช้า ผมขับรถมาจากสุราษฎร์ธานีผมนั่งทบทวนนะ ว่าผมเนี่ยถ้าพูดในไพเราะเพราะพริ้งเนี่ย มันก็น่าฟังป่านี้บรรยากาศจะดีกว่านี้ แต่พูดกับคนอัปรีพูดไพเราะไม่ได้นะบางทีเนี่ย ก็เลยผมก็ต้องคงต้องรักษา สถานะเนี้ย แต่จะสร้างเยาวชน สร้างประชาชน ให้รู้ชั่วรู้ดี เพื่อมาไล่คนอัปรีออกจากประเทศชาติอย่าให้มามีอำนาจต่อไปผมจะสร้างได้แค่ไหน ก็อยู่ที่แรงบุญหนุนช่วย นะครับการระดมทุนซื้อสำนักงานมูลนิธิที่สุราษฎร์ธานี10 ล้านผมจะออกพรบล้านฉบับ เพราะพรบนี่ท่านก็ซื้ออยู่แล้ว ไม่ได้ไปขอบริจาคอะไรแต่ขอสักครั้งก่อนตายซื้อกับจอมพลปฏิวัติล้านฉบับ เดี๋ยวจะแถลงข่าวอีกครั้งแล้วก็จะเปิดช่องทาง ให้พี่น้องสนับสนุนเพื่อมาซื้อสำนักงานผมซื้อไว้เองไหม ซื้อไว้ให้กับแผ่นดินนี้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนคนถูกคดีไม่มีทนายไร้เงินประกันถูกอยุติธรรมข่มเหงรังแกตกงานตกการไม่ต้องไปประกอบอาชญากรรมไม่ต้องทำชั่ว ไป นี่คือเป้าหมาย คนรู้จักผมนับ10 ล้าน ถ้าผมทำสิ่งนี้ไม่ได้ผมก็จะยอมสมสารกลับบ้าน ไปใช้ชีวิตแบบธรรมดาถือว่าประเทศนี้บุญบาปมันหนักก็ให้มันจมปลักอยู่อย่างนี้ ถ้าพูดแล้วมันโมโหแต่ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากตาสว่างจากที่ผมพูดผมจึงมีกำลังใจในการพูด และดูเหมือนว่า Facebook ของผมเนี่ยจะถูกปิดกั้นด้วยไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่หรอก แต่ก็ขอบคุณช่อง YouTube ต่างๆที่ไปช่วยกันทำ ปิดกั้นไม่เป็นไรเมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียล ผมก็จะใช้รถประชาสัมพันธ์ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนเนาะ เพราะเมื่ออยากจะทำแล้วก็ต้องทำแม้จะลำบากตรากตรำแม้จะ มันไม่สะดวกก็ต้องทำ เพราะมานึกดูแล้วทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อให้สังคมมันดีวันที่ผมตายกลายเป็นผีผมไม่ได้ทำอะไร ส่งเข้าเมรุส่งเข้าหลุมฝังมันไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลย ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าพวกบ้าอำนาจขนาดนี้มันทบทวนชีวิตว่าเกิดมาเพื่ออะไรมันจะตายเมื่อไหร่ ประยุทธ์คงไม่ กล้าด่าประชาชนเช่นนี้หรอกแต่ไอเนี่ย บาปมันหนาตามันมืด แทนที่จะรับฟังความเห็นต่างจากประชาชน กลับไปขับ ไล่สายส่งเพราะมันเกิดมาจากค่ายทหาร และเสือกมาเป็นนายก แล้วไอ้คนที่ เป็นสส เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองมึงก็เสือกไปยกไอ้คนนี้เป็นนายก พวกมึงสอบตกทั้งหมดแหละประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา พลังประชารัฐพรรคเล็กพรรคน้อยพรรครวมไทยสร้างนี่ชิบหายตายโหงที่ตั้งมานี่ ถ้ามันบอกว่ารวมไทยสร้างชาติ มาสร้างความเป็นเอกราชทางความคิดสร้างเศรษฐกิจทางสังคมเพราะประยุทธ์มันทำล่มจมยิ่งลักษณ์ล่มจมทักษิณล่มจมผมจะมาทำไม ถ้าไอ้พีรพันธ์มันพูดเช่นนี้ ผมจะไปเป็นสมาชิกกับมันด้วย ไอ้พวกนี้ ที่ไปเป่านกหวีดปิดการเลือกตั้งจนพังพินาศ แล้วมึงยังไม่เคยมาสารภาพบาปกราบกับประชาชน ยังเอาพวกช่อฉนไปเป็นนายกพวกมึงมันจิตใจสกปรกยิ่งว่าสุนัข โอ้ย ทำไมมันดูเดือดเลือดพล่านเช่นนี้ตอนเช้าเนี่ยพอแล้ว เจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง ผมก็ไม่ทราบว่าลมหายใจผมอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะผมกำลังต่อสู้กับอยุติธรรมระดับประเทศระดับมหึมา แต่เอาเถอะวะถ้ามันจะตายก็ยินดี อย่างน้อยผมเพราะผมคิดชอบ ขอด่าเช้าๆคนเกิดมาเพื่อด่า อะไรครับ และก็สถาบันพัฒนา เยาวชนคนสร้างชาติที่จะตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะรับสมัครผอ.ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาผมจะไปเชิญท่านอุทัยพิมพ์ใจชน อดีตประธานรัฐสภา นักการเมืองใจซื่อมือสะอาด เพราะท่านคิดเรื่องนี้ตรงกับผม ผมคิดมาเป็น10-20 ปีแล้ว20 ปีได้มั้ง ว่าต้องตั้งสถาบันเช่นนี้แต่ผมยังมีบารมีไม่พอคนไม่รู้จัก แต่อยู่ๆท่านอุทัยพิมพ์ใจชนก็มาพูดจะเปลี่ยนผ่านประเทศได้จะต้องสร้างเยาวชนคนสร้างชาติ3รุ่น เอามาทดแทนรุ่นเก่า5 ปีถึง10 ปี เด็กอยากให้เขารู้เรื่องอะไรใส่หลักสูตรเข้าไป5 ปี10 ปีถึง15 ปีอยากให้รู้เรื่องอะไรใส่หลักสูตรเข้าไป15 ปีถึง20 ปีอยากให้เขารู้ ให้เขาจำกระทำอะไรใส่เข้าไปเนี่ยเราจะได้เยาวชนคนใหม่ นี่เป็นแค่ความคิดเบื้องต้นแต่ผมมั่นใจว่าเมื่อเรื่องนี้เป็นรูปธรรมนักวิชาการมากมายในประเทศนี้คงจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาชี้ทางออกบอกทางไปแก่กับผมอย่างแน่นอนแต่เบื้องต้นผมจะต้องสร้างกองบัญชาการขึ้นมาก่อน ตั้งธงขึ้นมาก่อน ถ้าธงเกิดก็เกิดถ้าธงไม่เกิดก็ดับ ผมไม่ได้ ตั้งใจอะไรมากมาย ว่าจะต้องสำเร็จอย่างเลอเลิศแต่สิ่งที่คิดนี้มันประเสริฐสุดที่จะเปลี่ยนแปลง มนุษย์ได้ จากคนธรรมดาให้เป็นมนุษย์ผู้ทรงคุณธรรมมานำประเทศชาติ เราไม่ต้องใช้ปปงปปชมาจับข้าราชการชั่วต่อไปข้าราชการชั่วมันไม่มีภาษีประชาชนก็เหลือ จะได้มาเอื้อเฟื้อแก่พี่น้องประชาชน ไอ้นี่อะไรเสียภาษีมาทั้งชีวิต 60 ปีขึ้นมาได้วันละ20 บาทอยู่อย่างทาสชิบหาย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็เลยคิดโครงการ 3,000 บาท ผู้สูงอายุผู้ชราให้มันสมกับคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ข้าราชการทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม มีวันลาคลอดลาพักลาร้อนลาป่วยมากมายก่ายกอง นั่งอยู่ในห้องแอร์ เกษียณมาข้าราชการมีบำนาญหลายหมื่นหลายพันแต่ประชาชนเต็มขั้นทำงานอย่างกระทาส เกษียณมาได้20 บาทไอ้เองซวยรัฐบาลเองซวยทั้งนั้นที่ผ่านมานี่ ขอสนับสนุนท่านเสรีให้ได้เป็นรัฐบาลเพื่อผลักดัน 3,000 บาท ไปสู่พี่น้องประชาชน และถ้าผมจัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติสำเร็จผล นโยบายเบื้องต้นยึดหินดินทรายภูเขาทั้งหลายที่มันขายกันรวย สัมปทานภูเขาให้กับนายทุนและไปขายหินขายทราย ทั้งที่สมบัติประชาชน เป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ยจะถมถนน หินก็ไม่มี โคลนหน้าเทียมหน้าแข้ง สร้างถนนหนทางวัดวารามบ้านช่องซื้อหินทั้งนั้นทั้งที่เป็นของแผ่นดิน โรงหินทั่วประเทศที่ได้รับสัมปทาน ยึดกลับมาเป็นของรัฐนายทุนเหล่านั้น มีเครื่องจักรมีกำลังคนอยู่แล้วมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วเป็นผู้ผลิตให้กับรัฐรัฐเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างนี้มันก็รวยกันตายหาสิวะ แต่ทุกวันนี้สมบัติชาติมากมายหินดินทรายไปอยู่ในมือนายทุนจนสิ้น นายทุนก็แบ่งกันกินกับนักการเมืองชั่วนักการเมืองชั่วก็มากดหัวประชาชน แค่นี้ก่อนครับให้กำลังใจกันเดี๋ยวจะออกพบพี่น้องประชาชน นะครับถ้ายังมีลมหายใจก็ได้ให้กำลังใจกันแก่กันน้อยมากไม่ว่า ผมไม่ถือสาพี่น้องประชาชนใครชมใครด่า เพราะถือว่ามนุษย์ เป็นบัวสี่เหล่า ไม่จำเป็นจะต้อง เข้าใจตรงกันทุกเรื่องปัญญาของคน มันไม่เท่าเทียมกันความรู้สึกนึกคิด เพราะฉะนั้นจะให้ใครคิดเหมือนเราไม่ได้ ผมก็เลยมีแต่คำว่าอภัย อภัยพี่น้องประชาชนผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย นะครับแต่ที่พูดร้ายนี่ไม่ใช่พูดร้ายกับประชาชนคนธรรมดานะพูดร้ายกับพวก ปีศาจร้ายที่ไปมีอำนาจ แล้วมากดหัว พี่น้องประชาชนในชาติด้วยกันได้ข่าวว่าประเทศเมียนมาสังหารประชาชนพระสงฆ์ไป 30-40 ศพ เห็นไหม ความบ้าอำนาจ อย่างไร้สติ มันพิฆาตได้แม้แต่ประชาชนคนในชาติเพราะอำนาจ น่า สลดหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่ง อย่าให้ประเทศไทยมีสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นเกิดขึ้น นะครับโชคดีมีชัยตอนเช้าให้กำลังใจกันแค่นี้ สวัสดีครับ